เมื่อตัดสินใจหาซื้อนะครับใครอยากลองเล่นนะครับขอให้คุณลองอุปกรณ์เกม สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ผมKarnGG นะครับจะพาทุกคนมารู้จักกับตัว Dragon Shield ให้มากยิ่งขึ้นกับพี่ชายของผมคนนี้เลยกับพี่แอมครับสวัสดีพี่แอมครับผม
สวัสดีครับแอมแมนนะครับผมวันนี้เราอยู่ที่
โอ้โห
NX.Gallery นะครับผมก็เป็นเกียรติมากได้เจอกับการนะครับได้
ยิ่งพี่แอมนี่เล่นใช้กระ Dragon Shield อยู่แล้ว
ใช้มาโอ้โหเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วล่ะจริงๆแล้ว
มันต้องมีข้อดีแหละอะไรมันคือข้อดีของ
แน่นอนแน่นอน
Dragon Shield ครับ
เราชื่อเรียกว่าเป็น top tier ของ ที ซี จี Accessory แทบจะทุกอย่างเลยนะครับผมโดยเฉพาะที่พลาดไม่ได้ก็คือ sleeve นั่นเอง แล้วก็วันนี้เรามี sleeve สุด limited ด้วยใช่ไหม
เฮ้ยอย่าเพิ่ง spoil อย่าเพิ่ง spoil นี่เราจะมาให้ดูกันเพราะวันนี้เราจะเป็นที่แรกที่เราจะมีการ
เอ อ
unboxing กับตัว Dragon Shield Water Rabbit นะฮะซึ่งเขาจะทำตัว
อ่า
Limited เนี่ยทุกๆ Chinese New Year เลยนะฮะปีที่แล้วจะเป็น Water Tiger สีแดงสง่ามาเลยรอบนี้เป็น Water Rabbit นี่ว่าของอยู่ตรงนี้แล้วนี่เราโชว์กันเลยดีกว่านะฮะจะมีอยู่สองขนาดมันต้องมีสองขนาดมันต่างกันยังไงครับพี่
อืม สวย สวย อืม อ่าอันนึงจะเป็น standard size ครับ พวก Magic the Gathering Pokemon One Piece Summoner Master อะไรก็ตามนะครับ
อ่า
ส่วนใหญ่เป็น standard size ครับ จะเป็นกล่องไซส์นี้นะครับผม
ก็คือตัวนี้อ่า
ใช่ ก็จะเป็นลายเดียวกันนะครับผม อีกอันนึงก็จะเป็น mini size นะครับ หรือว่าเรียกว่า Japanese size นั่นเองสำหรับ Japanese size เนี่ย การ์ดที่เราคุ้นเคยกันก็อย่างเช่น Yu-Gi-Oh! Vanguard แล้วก็ Battle Spirit เป็นต้นนะครับ
อ่าเดี๋ยวเราลองแงะดูดีกว่า
ลายเดียวกันแล้วก็
เหมือนกันเลยแค่ขนาดต่างกัน
ต่างกันตรงไซส์แล้วก็จำนวนนะครับผม ถ้าเป็น Standard จะเป็น หนึ่งร้อย ใบ ถ้าเป็น Japanese จะเป็น หกสิบใบนะครับ
หกสิบใบแล้วว่าตัวกล่องก็ขนาดเท่าตัว Dragon Shield ปกติรอบข้างก็จะมีลาย Water Rabbit เพื่อบอกอยู่แล้วว่าข้างหน้าเป็นไงข้างหลังจะเป็นยังไงแล้วก็ข้างหลังมีจะมีประวัติเป็นประวัติของมังกรแต่ละตัวเขียนชื่อมาเป็นภาษาจีนอ่านไม่ออกมีภาษาอังกฤษอยู่ตรงนี้อ่านะ
คือจริงๆแล้วครับ Dragon Shield เขาจะมี lore ของเขาเองด้วยนะ ใครที่ชอบมังกรตัวไหนอะไรเงี้ย มังกรทุกตัวเขามี story ของเขาไปอ่านได้บนเว็บไซต์ของ Dragon Shield นะครับ
โหตามไปอ่านกันได้อีกทำไมเขาต้องเว้นไว้อย่างเงี้ยพี่
อ่าก็เผื่อเราใช้เป็นใส่ deck ใช่ไหมครับ ก็เขียนว่า deck อันนี้ของการ deck มังกร deck อะไรเงี้ยเราก็เขียนได้เลย
อ๋อใส่ชื่อไว้ได้ด้วย
ใช่
และนี่ก็คือตัวซองโอ้โห
จะเห็นได้ว่าตัวขอบของ sleeve brush เนี่ยครับจะเป็นสีเดียวกับโทนของ sleeve นะครับ จะไม่เหมือนกับตัว mat art mat นะครับ เพราะว่า art mat เนี่ยขอบจะเป็นสีขาว ตัวนี้ขอบจะเป็นสีเดียวกับ
อ่ะ
art ด้านในที่มันเชื่อมต่อกันอย่างสวยงามมากยิ่งขึ้นครับ
นี่เขาไม่ได้เชื่อมเลยเขาเหมือนกับไล่เฉดด้วยนะ
ใช่ เป็น gradient gradient
เออเขาไล่เฉดด้วยนะ สวยเลยนะฮะ
นะฮะแล้วก็ brush art เนี่ยก็เป็น sleeve คล้ายๆกึ่งเงากึ่งด้านนะครับ ให้ shuffle feeling ที่ดีมากๆนะครับผมก็ใครที่ยังไม่เคยลองนะครับ สามารถไปลองได้ที่ร้านการ์ดเกมบอร์ดเกมชั้นนำทั่วประเทศไทยเลยนะครับ
นี่ว่าใครที่มองหาการป้องกันการ์ดของคุณแบบขั้นสุดนะสุดยอดต้องตัว
อืม
Product Dragon Shield ตอบสนองทุกความต้องการอย่างแน่นอนเลยนะครับผมไอ้ตัวนี้ก็จะเหมือนกัน
ใช่ครับ ก็จะเป็นไซส์เล็กกว่าแล้วก็มี หกสิบสอง ครับผม
ก็จะมีเหมือนกันก็คือด้านข้างอ่ามีข้อมูลบอกด้านหลังมีประวัตินะฮะแล้วก็ข้างบนสามารถใส่ชื่อได้นะฮะแล้วก็ข้างในซองเหมือนกันเลยแค่ขนาดเล็กลงแค่นั้นเองนอกจากที่เราจะมีเพียงแค่ซอง
อืม
sleeve แล้วพี่แอมเรายังมี playmat ด้วยเราอามบามบาม
อ่า นะครับผมลายปีนี้เนี่ยสวยมากๆอย่างที่บอกเลยอันนี้สีสดมากๆนะครับผม Water Rabbit ของเราเป็นลายพิเศษของปีนี้ สองพันยี่สิบสาม นะครับผมพิเศษตรงที่ว่าของ Dragon Shield Playmat เนี่ยเขาใช้วัตถุดิบที่ดีที่สุดนะครับผมตัวยางเนี่ยทำมาจาก Elastic Foam นะครับผมแล้วก็มีการ stitching ตัวขอบเนี่ยเป็นอย่างดีนะครับผมเขาบอกว่าขอบตัวเนี้ยมันเป็นการรักษา
โอ้ อ่า
Playmat ให้เราสามารถใช้ได้เกิน หนึ่ง ปีกันเลยทีเดียวนะครับผมส่วนเฉดอะไรเนี่ยก็พิเศษมากๆนะครับผมแต่พิเศษไปกว่านั้นนะครับผมเป็นแบรนด์เดียวที่มาคู่กับ
อืม
Playmat Tube นะครับอันนี้อ่า
ก็คือมีกล่องให้ด้วย
ใช่ใช่ก็ม้วนใส่เข้าไปได้เลยนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้ทำจากกระดาษซึ่งค่อนข้างแข็งแรงนะครับผมถ้าม้วนดีๆเนี่ยสามารถใส่ได้สองผืนเลย
โหได้สองผืนเลยเหรอแสดงว่า
เออแต่ต้องม้วนดีๆนะแล้วก็จะเห็นได้ว่าลายเดียวกับตัว
อ่า
Playmat เลยนะครับผมพิเศษมากๆใช่
ครับก็จะรู้เลยว่ากล่องนี้แหละ Water Rabbit แหละแน่นอนเฮ้ยแต่ลายสวยจริงนะสวยจริงแล้วก็ขอบนี่เย็บมาดีเลยไม่เปิ่นไม่มียุ่ยมีวิธีการทำความสะอาด
อืม อย่างดี ใช่ครับ
playmat อะไรอย่างนี้ได้ไหมพี่
เออซักเลยโดยตรงไม่ได้นะครับก็ใช้ผ้าชุบน้ำอ่อนๆเช็ดได้นะครับ
ก็มีวิธีดูแลรักษาความสะอาดได้นะฮะสำหรับคนที่มี playmat อยู่แล้วหรือใครอยากได้ playmat อันใหม่
อืม
โอ้โหทำไมจะไม่เอาล่ะนี่ของ Dragon Shield สวยงามขนาดนี้นะฮะสามารถติดต่อได้โผล่มาถึงจุดนี้แล้วพี่อยากจะดูสินค้า Dragon Shield เนี่ยเราจะทำได้ยังไงได้บ้าง
โอ้จริงๆมีหลายที่เลยนะถ้าไปดูตามร้านการ์ดเนี่ยมีร้านการ์ดทั่วประเทศไทยเลยนะครับผมส่วนใครที่ไม่สะดวกก็มีออนไลน์ Shopee หน้าเพจอะไรทั้งหลายที่เลยนะครับ
ครับแต่ของอย่างนี้จริงๆต้องมาสัมผัสด้วยตานะฮะสัมผัสด้วยมือของเราดูด้วยตาเฉยๆอาจจะไม่เห็นว่ามันเจ๋งอย่างไรนะฮะแล้วเราจะมีร้าน
อ่า ครับ
store นะฮะเขาเรียกว่าร้าน Premium Store จะมีสินค้า Dragon Shield ครบทุกลายนะฮะคุณสามารถไปถามหาหรือไปขอหยิบดูลองดูว่า product ตัวนี้เป็นอย่างไรหน้าตาเป็นยังไงสนใจแบบนี้จะมีคำแนะนำที่ดีให้คุณแน่ๆนะครับผมกับหกร้านที่อยู่ในไทยครับทั้ง First Pick นะฮะ Fizzy เชียงใหม่นะครับผม Nut Card นะครับมี Sabaicards Board Game Academy และที่นี่นะครับ NX.Gallery นี่เอง
ก็เรามีทุก เอส เค ยู นะครับแล้วก็มี Sample Product ให้ได้จับให้ได้สัมผัสกันของจริงกันด้วยนะครับ
อ่านะครับผมแล้วเรามี Exclusive สุดๆนะครับเพราะวันนี้เราได้เกียรตินะฮะจาก Direct Manager นะครับจากทาง Dragon Shield นะครับมาให้คำอวยพรพวกเราครับเดี๋ยวไปพบกับคุณมาร์คได้เลยครับ
สวัสดีครับเมืองไทย Uh, my name is Mark. I'm the uh, brand manager for Dragon Shield, and uh, we're really happy that you guys have been supporting our products in the region. And this year, we're going to introduce once again one of our limited series, which we are going to talk about in this video today. And I wish you guys a prosperous and healthy Chinese Lunar New Year. 龙马精神，步步高升。
เอาล่ะและนี่นะครับเป็นความพิเศษของคลิปวันนี้เลยนะครับใครที่กำลังดูอยู่แล้วแบบแหมอยากได้ Dragon Shield นะครับผมแต่ว่าไม่รู้จะเอาอย่างไรนะที่ร้านมีเปิด pre-order ด้วยหรือเปล่าตัว Water Rabbit
มีอยู่แล้วครับก็จะเข้ามาเร็วๆนี้แล้วด้วยนะครับผมก็ไม่อยากให้พลาดกัน
นะ นะก็สามารถสั่ง pre-order กันได้กับทุกร้านเลยทั้งร้าน เอ็น เอ็กซ์ และก็ร้านทั้งหกของ Premium Store ทั้งหมดได้เลยแล้วก็ร้านการ์ดเกมทั่วไปนะฮะ
ใช่
ทุกร้านได้ของเหมือนกันราคาเท่ากันทุกร้านไม่ต้องกลัวว่าจะโดนโกงโดนแกล้งแน่นอนนะครับผมแต่พี่สำหรับคนที่ดูคลิปนี้จะมีสุ่มแจกให้ด้วยว้า วเราจะมีการสุ่มแจกตัว Dragon Shield นะครับที่เป็น Art Sleeve หนึ่งร้อย
อ่ะ
ตัวนี้ให้กับคนที่ทำการแชร์นะฮะกับคลิปนี้ โดยที่มีเงื่อนไขเนี่ยอยู่ข้างล่างคลิปนี้เลย อ่านเงื่อนไขให้ดีแล้วกัน แล้วก็ทำตามนะจะมีการสุ่มแจกให้อีกทีว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้ไป สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณพี่แอมอีกทีนะครับผมแล้วก็เอ็น
ครับยินดีครับ
เอ็กซ์ Gallery นะครับที่ร้านแห่งนี้ใครที่อยากจะมาลองเล่นการ์ดเกมมาที่นี่ได้เลยนะครับ ให้พี่แอมแนะนำเนี่ยสถานที่มายังไงถ้าอยากจะมาที่ร้านนี้
อันนี้ในแกลเลอรี่นะครับอยู่ที่ลาดพร้าว เจ็ดสิบแปด นะครับผมสะดวกที่สุดก็แน่นอนครับรถส่วนตัวนะครับผมส่วนใครที่ยังไม่เคยมานะครับผมสามารถ Google Map ได้นะครับหรือว่ากด ไลน์ Man กดกด Grab ได้ทุกทางนะครับผมแค่ใส่ชื่อร้านนะครับผม เอ็ม อาร์ ที ใกล้สุดจะเป็นสุทธิสารนะครับผมแต่ว่าในปีนี้ บี ที เอส ด้านหน้าปากซอยจะเสร็จแล้วนะครับผมอดใจรอนิดนึง
ทั้งหมดที่วันประมาณนี้ละกันนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมในช่องเรานะครับถ้าเกิดชอบใจนะฮะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้เรานะครับกดแชร์ให้หลายๆคนได้เห็นคลิปนี้เพิ่มขึ้นด้วยนะครับและคลิปต่อไปจะมีอะไรรอติดตามกันได้กับKarnGG นะครับผมฝากวันนี้ลาก่อนแล้วครับสวัสดีครับ